สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วง ทิดบ้วนบอกกล่าวท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะบอกกล่าวกับท่านเกี่ยวกับเรื่องของดาวเรือง การจะขยายพันธุ์ดาวเรืองนั้น ปกติถ้าเราปลูกดาวเรืองเพื่อต้องการได้ดอกที่ดีสมบูรณ์ แล้วก็ดอกใหญ่ตรงตามพันธุ์แน่นอนที่สุด เราต้องใช้เมล็ดพันธุ์ลูกผสม ซึ่งราคาเมล็ดก็อย่างน้อยๆก็หนึ่งบาท หรือจะเป็นบาทกว่าก็แล้วแต่ท่านจะซื้อหามาอย่างไรนะครับ แล้วเราก็เอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะ ส่วนถ้าเราปลูกเองตามบ้านเราไม่ได้มุ่งหวังผลผลิตอะไรเอาสวยๆงามๆเฉยๆ ก็เอาดอกที่แก่ๆนะฮะแล้วก็โรย นะฮะก็อาจจะได้ดาวเรืองขึ้นต้นใหม่ แต่ว่าถ้าเพื่อจะเอาเร็วนะฮะแล้วก็มีต้นพันธุ์เก่าอยู่เยอะ เราก็ใช้วิธีปักชำครับท่านผู้ชมครับ วิธีปักชำก็คือเราก็ตัดยอดดาวเรืองนะฮะให้ยาวประมาณนี้นะฮะหรือประมาณสักสองนิ้วนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ริดใบล่าง แล้วเราก็ปักชำลงไปในวัสดุ วัสดุที่ว่าก็อาจจะเป็นดินผสมนะฮะแล้วเราก็ปักชำลงไปแล้วเราก็รดน้ำให้ความชุ่มชื้น อยู่เสมอๆนะครับ ดาวเรืองก็จะค่อยๆตั้งตัวระยะแรกๆอาจจะเหี่ยวบ้าง ซึ่งก็จะต้องให้น้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอๆหลังจากนั้นเขาก็เจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ การขยายพันธุ์โดยวิธีปักชำนี้ ถามว่าถ้าสมมติว่าเรามีดาวเรือง ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เรานำมาจากเมล็ดลูกผสมมาปลูกแล้ว ถามว่ามันจะกลายพันธุ์ไหม คำตอบก็คือว่าไม่กลายครับ ท่านเอามาจากต้นไหนต้นนั้นเป็นอย่างไร เขาจะคงพันธุ์ไว้เช่นนั้นเสมอ แต่กรณีที่ท่านเอาเมล็ดพันธุ์ลูกผสม แล้วไปเก็บดอกเอามาขยายต่อแน่นอนที่สุดครับ ลูกในชั่วต่อไป นะฮะในรุ่นต่อไป จะให้ผลผลิตที่แย่ลงต่ำลงนะเพราะฉะนั้นถ้าปลูกโดยเมล็ดท่านจะต้องไปหาเมล็ดลูกผสมมาปลูกกันทุกครั้งไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด